หน่วยล่างสูตรที่สี่ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ หกเจ็ด หน่วยล่างสูตรที่สี่ งวดที่หนึ่ง เก้าห้าหกเจ็ดแปด ออกห้าห้า งวดที่สองห้าหนึ่งสองสามสี่ อันนี้เป็นปักหลักนะครับ ปักหลักออกเจ็ดสาม มาสาม งวดที่สามศูนย์หกเจ็ดแปดเก้า ออกเก้าเก้า งวดที่สี่หนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออกเจ็ดหนึ่ง มาหนึ่งหลักหน่วย งวดที่ห้าเจ็ดสามสี่ห้าหก ออกหกห้า ห้าหลักหน่วย งวดที่หกสองแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกเก้าเก้า เก้าหลักหน่วย งวดที่เจ็ดครับสามเก้าศูนย์หนึ่งสองออกศูนย์เก้า เก้าหลักหน่วย งวดที่แปดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออกสามศูนย์ ศูนย์มาหลักหน่วย งวดที่เก้า เก้าห้าหก เจ็ดแปด หลักหน่วยนะ ออกหนึ่งหก งวดที่สิบสามเก้าศูนย์หนึ่งสอง ออกหกสอง สองหลักหน่วย งวดที่สิบเอ็ด ห้าหนึ่งสองสามสี่ ออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหลักหน่วย งวดที่สิบสอง เจ็ดสามสี่ห้าหก ออกหกเจ็ด เจ็ดมาหลักหน่วยถูกต้อง สิบสาม ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกเก้าหนึ่ง มาหนึ่งหลักหน่วยถูกต้อง งวดที่สิบสี่ แปดสี่ห้าหกเจ็ด ออกสี่หก หกหลักหน่วย งวดที่สิบห้า แปดสี่ห้าหกเจ็ด ออกหกหก หกหลักหน่วยครับ งวดที่สิบหก เจ็ดสามสี่ห้าหก หลักหน่วยล่าง ออกสี่สี่ มาสี่ งวดที่สิบเจ็ด สามเก้าศูนย์หนึ่งสอง ออกหกสาม สามหลักหน่วย สิบแปด สี่ศูนย์หนึ่งสองสาม ออกหนึ่งสี่ มาสี่หลักหน่วย งวดที่สิบเก้า สองแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกเก้าหนึ่ง มาหนึ่ง ยี่สิบ แปดสี่ห้าหกเจ็ด ออกแปดห้า ห้าหลักหน่วย ยี่สิบเอ็ด สองแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกแปดเก้า เก้ามาหลักหน่วยนะครับ เก้าหลักหน่วย งวดที่ยี่สิบสอง หนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออกหกหนึ่ง หนึ่งหลักหน่วย ยี่สิบสาม หนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ออกศูนย์เก้า นี่ไงครับเก้าหลักหน่วย ยี่สิบสี่ แปดสี่ห้าหกเจ็ด จะมาหรือไม่ครับเวลาใช้งานจริงบางสูตรอาจจะไม่มาบางสูตรอาจจะมาต่อ อันนี้สูตรที่สี่นะครับ เดี๋ยวยังมีอีก สูตรที่ห้าสูตรที่หก แล้วก็ตัดสินใจนะครับ หรือใครใจร้อนตัดสินใจก่อนก็ไม่ว่า แต่ทางที่ดีก็ รอให้ครบก่อนดีกว่าแล้วค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะมีแต้มให้เลือกครับสัก สักหกสูตรนะครับแต้มล่างนะ หลังจากที่จบหลักหน่วยแล้ว ยังมีอีกหลายวันนะครับทยอยเมื่อกี้อาจารย์ก็โพสต์ สรุป สมาชิกรายเดือน ทาง YouTube แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดแจ้งเตือนนะ ให้ไปดูที่ การสมัครนะครับ มันจะขึ้น ที่หน้าช่องนะครับ ว่าการรับสมัครอะไรพวกนี้นะ จะโพสต์ไว้ที่ตรงนั้นแหละครับ ส่วนรายปีก็แอดไลน์มาได้ครับ รายเดือนถ้าใครสมัครไม่ผ่านก็ แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ คือหน่วยล่างสูตรที่สี่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวพบกับวิดีโอต่อไปนะ